ครับก็ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียง กลางแจ้งทุกท่านนะครับ วันนี้ จะมา เตรียมรถแห่นะครับ เตรียมรถแห่ เพื่อ แห่เทียนพรรษานะครับ แห่เทียนพรรษาครับโดยใช้ อินเวอร์เตอร์นะครับ รถแห่ขนาดเล็ก นะเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับ ผู้เริ่มต้นที่งบน้อยไม่มี เครื่องปั่นไฟนะครับ ได้โดยใช้อินเวอร์เตอร์นะครับ มาดูระบบเลยนะครับ ก็ คีบผ่าน โดยตรงเลยนะครับ ใช้แบต สิบสอง โวลต์ของรถยนต์นี่นะครับ ของ ดีแม็ก ขั้วบวก คีบโดยตรงนะครับ ขั้วบวกก็ไปเข้า อินเวอร์เตอร์ แปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เป็นไฟบ้าน จากไฟแบตเป็นไฟบ้าน นะครับ ตัวนี้ได้มาจาก ร้านค้าออนไลน์นะครับ เป็นของจีน ซี เจ ห้าพัน คิว ห้าพัน วัตต์นะครับ เป็น Pure Sine Wave ดี ซี to เอ ซี ลองดูว่า จะผ่านหรือเปล่านะครับ Power นะครับ ชุด Power ก็ ใช้ เอฟ เอ นะครับ ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส นะครับ แท่นเดียว แท่นเดียวนะครับ แล้วก็คอร์สเป็นอนาล็อก ประหยัด แล้วก็มิกเซอร์หนึ่งตัว ใช้อุปกรณ์ แค่ สามสี่ ตัวนะครับ สี่ทั้งโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กหนึ่งตัว power ใช้ตัวเดียว channel ซ้ายนะครับ เบส channel ขวา ครับกลางแหลมนะครับ เนี่ยนะครับ ออกมาจาก cross channel ขวาก็ channel ซ้าย channel ซ้ายก่อนนะครับ ขับเบสเข้าฝั่งซ้าย ขับเบส channel ขวาก็เป็น กลางแหลม ฝั่งซ้าย ชุดตู้ลำโพง หลอกสิบแปดนิ้ว สิบแปดนิ้วสองใบนะครับ ฝั่งหนึ่งก็ ตู้ฮอลโหลด สิบสองนิ้ว สองใบ ดูว่าเสียงจะผ่านไหม เสียงจะโอเคไหม จะใช้นี่ต้องสตาร์ทรถก่อนนะเดี๋ยวลอง ลองสตาร์ทรถดู นะครับมาเริ่มเลย เป็นยังไงนะครับ อืม ก็นะก็มาเปิดไฟนะครับเปิดสวิตช์ตรง อินเวอร์เตอร์เลยนะครับ สวิตช์อยู่ด้านหน้า ก็มีไฟขึ้น ไฟ ออก สิบสามจุดแปด โวลต์ อ่าไฟเข้าไฟเข้านะครับจากแบตเตอรี่ สิบสามจุดหก โวลต์ออก สองร้อยยี่สิบเจ็ด โวลต์ รุ่นนี้ถ้าเราใช้เกินมันจะตัดนะครับ ใช้เกินโหลดหรือ ไฟ ต่ำกว่า สิบสอง โวลต์ สิบเอ็ด สิบ โวลต์นี่ตัดแน่นอนนะครับรุ่นนี้ อ่าครั้งก่อนนะผมเคยใช้แล้วนะครับแต่ว่าผมใช้เป็น power เป็นหม้อแปลงนะครับมันไม่ผ่าน มันไม่ผ่านหมายถึงมันเปิดเบสไม่ได้ตัดไม่ได้มันตัด ก็เลยลองมาใช้ switching ดูนะครับว่าจะผ่านหรือเปล่า กด power นะครับ เปิด power ไฟตกลง สิบสองจุดเก้า ลงมา สิบสองจุดเก้า โวลต์ เปิดเพลงดูนะครับ ลองเปิดเบสดูนะครับ ก็ น่าจะผ่านนะครับถ้า เปิดไม่นานนะครับ หรือเปิดเบสไม่หนัก ก็น่าจะพอได้ ต้องดูระยะยาวๆเดี๋ยวจะลองวันจริงในวัน วันศุกร์นี้ครับจะแห่เทียนของ ของนักเรียนนะครับของโรงเรียนนะจะพาเด็กๆไปแห่เทียน เดี๋ยว ยังไงจะ อัปเดตอีกทีนะครับในวันศุกร์นะครับ ครับครับขอบคุณครับ